ตรงนี้ต้องมุดสองเมตรนะคะ ทุกคน เราอาจจะต้องระวังหน่อยงอขาเข้ามาก่อน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดถ้ำเชียงดาวนะคะ เรามาทำอะไรคะวันนี้
เดี๋ยวเรามาไหว้พระแล้วก็เราจะเข้าไปสำรวจถ้ำเชียงดาวครับ
ใช่แล้วเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าในถ้ำมันจะมีอะไรให้เราดูบ้างจะมีความสวยงามของหินงอกหินย้อยหรืออะไรต่างๆนานาเดี๋ยวเราจะพาไปดูความสวยงามค่ะไปเลยค่ะ เมื่อสมัยวัยรุ่นนะคะเฮียหมีเคยมาประมาณ 20 กว่าปีเฮียหมีเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันเป็นยังไงไหนเฮียหมีลองเล่าสิ
เออ ทางลงไปเนี่ย ผมจำได้นะ ภาพจำผมคือ ตอนลงไปด้านซ้ายมืออะจะมีตรงหินน่ะ เป็นรูปเหมือนนก
อืม
นกตัวใหญ่ที่เป็นนกดึกดำบรรพ์อ่ะ แต่คือเราไม่ได้มายี่สิบปียี่สิบกว่าปีแล้ว
อะไรจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างคนละยี่สิบบาทคือเราพกพัดลมมาเรากลัวร้อนแต่เรารู้สึกถึงความเย็นอะ
ใช่ครับ
ความเย็นละเลื่อ เย็นแบบเฮ้ยเย็นอะเขาเรียกอะไรเย็นเย็น
เยือกเยือก เย็นจะเยือก
<laughs> เลี้ยงแก่สั้นกันป่ะเนี่ยเราอะอืมงามมากเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนิ่งไว้นะคะ เป็นระฆังทองสำริดน้ำหนัก 200 กิโลกรัม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า มากันเยอะไหมคะ
มาสองคนครับ
ค่ะ เชิญด้านนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดแนะนำค่ะ
ครับ
ถ้ำเชียงดาวนะคะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็คือจะเริ่มต้นชมถ้ำเชียงดาวกันฝั่งนี้ก่อนนะคะ
ครับผม
ถ้าเราเริ่มต้นด้านนี้คุณจะชมได้สามถ้ำนะคะ ที่ไปดูก็คือไปดูที่นั่งหลวงปู่มั่นเอ่ยไปดูลานสนามกีฬาเทวดานะคะ เป็นจุดอนุรักษ์เพราะเขามีหินงอกหินย้อย งอกออกมาเป็นรูปร่างลักษณะเหมือนช้างม้าสิงโตบัวตุมบัวบานนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมีไกด์ท้องถิ่นพาคุณเดินชมนะคะ
ครับ
ของเรามาสองคนใช้ตะเกียงหนึ่งดวง ตะเกียงดวงละ 200 บาท แต่คุณชมได้ทั่วเลยค่ะถ้าทอน300 นะคะจ้าตรงนี้นะคะ 200 บาทที่คุณชำระจะเป็นค่าตะเกียงที่รายการวัดก็จัดไว้จ้ะส่วนไกด์ของป้าเป็นไกด์ท้องถิ่นเนาะอันนี้ออกมาอยู่ที่น้องๆนะ
อันนี้อันนี้คือคนที่เข้ามาคือต้องสองร้อยนี่คือต้องทุกคนต้องทุกกลุ่มใช่ไหมคะ
อ๋อ
คือเราเราต้องเอาเข้าวัดงี้จ้ะ
โซนโซนนี้นะคะ
อ
โซ
๋อ
อ่า
นนี้นะค่ะ
แล้วโซนนั้นอ่ะ
ก็มีโซนนู้น
อ่าโซนนี้ถ้าเราไม่ไปโซนนี้จะไปโซนนี้เดินเองอะค่ะ
อ๋อแล้ว
อ่า แต่ไม่เห็นได้ทั่วเนาะไฮไลท์เราจะเป็นด้านนี้
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้
แล้วตรงนี้ลึกปะ
ก็พอๆกันค่ะ เดี๋ยวเราวนค่ะ ขึ้นตรงนี้มันออกตรงนี้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ อ๋อ
จ้า
โอเคไป
เราเป็นผู้เราเป็นผู้ตามนะคะ เป็นผู้ตามที่ดี
นะคะ เป็นหินใหม่ที่
หินเลยนะครับ
เป็นหินแกรนิต
หิน
ผสม
อุ้ย
แกรนิต
หินปูนค่ะ
มันสูงมากไหมคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะตรงหัวมุมเนี่ย
อ๋อ ถึงว่าเมื่อกี้โหอันนี้โถงนี้คือแบบ
โอ้ นี่เป็นโถงใหญ่
ตรงนี้เขาเรียกท้องพระโรงเทวดา
ท้องพระโรงโหใหญ่
ด้านหน้านี่จะเป็นหลวงปู่มั่นนะคะนี่สมัยก่อนท่านมานั่งวิปัสสนาตรงเนี้ย
อืม
อุ้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราไม่ได้ใส่ผ้าใบมา แล้วก็ไม่คิดจะเดิน
ด้านนี้เราจะมีรูสามประตูค่ะ ประตูแรกตรงนี้เขาเรียกประตูสารวันเตี้ยลงนะคะ
สารวันเตี้ยลงครับ
ไม่ไม่เล่นมุกนะ
สารวันเตี้ยลง
ไม่เล่นไม่เล่นโลโห
นะคะเห็นมันยังงอกอยู่นะคะ มันจะมีน้ำถ้ามีไฟฟ้าหินมันจะไม่งอกค่ะ
อืม
อืมแนวน้
เราดูซ้ายมือเป็นรูปดอกบัวค่ะ ดอกบัวตูมพ่อ
อันนี้เหรอคะโอ้เออเหมือนอะ
ำนี่มีรูปดอกบัว นี่สิงโตครับ
นี่เป็นจุดแรกวิวแรกนะคะสิงโตนำโชคนำชัยเกี่ยวกับการเดินทางเป็นนะคะงวงท้องค่ะอยู่ด้านนู้น
นี่หัว หิน
ไหนงวง
หินแม่ช้าง
อ๋องวงอย่างนี้
นี่งวงอยู่นี่ครับ
คือเราต้องยืนตรงนี้ใช่ไหมถึงจะเป็นแม่ช้า
นี่งวง หินแม่ช้างนอนอยู่
ไม่มีถอยหลังหน่อย
เออใช่ เหมือนเลย
โอ้
จินตนาการได้เลยนะ ตรงนั้นเป็นท้องช้างนี่ นี่เราต้องไปลอดท้องช้างก่อนอาวนวน
นั่นแหละค่ะเข้าไป
อธิษฐานก่อน
มาดูก่อนว่าเขาได้เปล่าอุ้ยตัวเล็กอะ
ไปไปไป เฮงเฮงรวยรวย
เฮงรวยๆช่องเฮียหมีตะลอนเที่ยวตะลุยกินดังๆนะ
โอ้
อุ้ย
ช้างเอราวัณช้างสามเสียน
เขาหมีเข้าได้ไหมอ้าว
หมดสิทธิ์เอ๊ะ
หมดสิทธิ์ติดพุง
ช้างอะ
ลูกช้างนี่ต้องมองตรงนี้
มีลูกมีแม่แล้วก็มีพ่อครับ
มีพ่อ
สุดยอดมาก
เรามาถึงประตูที่สองค่ะ ประตูนี้เขาเรียกประตูไข่บา
ประตูไทยบะ
เราจะมุดสองเมตรนะคะ เราไปด้านนี้ค่ะ ด้านนู้นไปไม่ได้เขาเรียกถ้ำลันตูค่ะ ไปได้นิดเดียวก็เจอลันตูเราต้องไปด้านนี้
นันตูคืออะไรคะ
ลันตูก็รูตันค่ะ
อ๋อ
มุดสองเมตรนะคะ
นี่ให้มุดสอง
อุ๊ยอุ๊ยตายแล้วลูก
ไม่มีอะไร
ด้านนี้
สองเมตรครับ
ค่อยๆไป
ไม่หมีจะมุดยังไงอ่ะ
ไปได้ค่ะ
แล้วหมีอ้วนด้วย
เดี๋ยวเราเก็บ
ไหว เก็บอุปกรณ์หมีเอากล้องมาให้เราก็ได้เดี๋ยวเราถ่ายเอง
อุปกรณ์
มา ตรงนี้ต้องมุดสองเมตรนะคะ ทุกคน เราอาจจะต้องระวังหน่อยพี่หมีระวังด้วยนะคะพี่หมีใจเย็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมมาเดี๋ยวเข้าไปให้ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเออเอาขาเข้ามาก่อนเฮยหมีจะตัวใหญ่นิดนึงลำบากนิดนึงเอาขามาข้างนึงฮึบอาจจะต้องยอม
ได้
แล้วขาลงก่อน
เปื้อนนิดนึงเอาวางหัวนะ
ไปได้เลยค่ะ
ลองลื่นนะ ระวังหัวระวังหัว
โอเคได้แล้วค่ะ
โอเค ได้แล้วเออสำเร็จถึงสิ้น
นี่เป็นหัวพญานาคครับ
ตอนนี้เป็นดอกบัวบานคว่ำนะคะ จุดเด่นของถ้ำที่ขึ้นปกอสทออกรายการย้อนรอย
โอ้มันต้องถ่ายไปแล้ว
ย้อนรอย ก้มเลยนะ
เอ๊ะ เออหมีเดินไปก่อนก็ได้เพราะหรือว่าให้เขาตามหลัง
นะครับ
ก้มอย่างเดียว สารวันจะลง ก้มอย่างเดียว อืมให้หมีเดินตามร่องมันจะง่าย เอากล้องไหมเราถือไหม
อะ
เออเดี๋ยวนึงนะเราไปทางนี้ก่อนอึ๊บอึ๊บโอ้ยเฮียหมีทุรักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่าอ้วน เราต้องลดน้ำหนักแล้ว กลับไปลดน้ำหนักเดี๋ยวนี้ มา เอาตีนแหย่ตามรูไปจะได้ง่าย
นิดเดียวค่ะ
ตรงนี้ก็จะมุดเจ็ดหกเจ็ดเมตรใช่ไหมคะ
ค่ะ
หกเจ็ดเมตรเราก็มุดไปก่อนอึ๊บพี่หมีไม่ไหวบอกเลยนะพี่หมีอยู่ไหนอะหาไม่เจอเอ้ยอาชึบอ๋อไกลเยอะ นี่มุดหกเจ็ดเมตรระวังหัว
นี่เป็นหินกบนะครับ ม่านอะไรนะครับ
ม่านเทวดา
ม่านเทวดาครับ เชิงเทียนเหรอนำเทียน
ลำเทียน
นำเทียน
นี่ก็เป็นหินมะละกอค่ะ
อืม
อันนี้พันธุ์โกโก้นะคะ กินไม่ได้แต่เท่มะละกอ
กินไม่ได้แต่เท่
เอ้ยมะละกอจริงด้วย เจ๊
หืม
มะละกอ
ตำส้มตำไม่ได้ละ
นี่อย่างนี้เป็นหินย้อยสวยๆเลยครับนี่เป็นหินกรอบรูปครับเขาเรียกอะไรกดอะ
กินไม่ได้แต่เท่ เออ เหมือนเนอะ
อันนี้เหมือนกด
เหมือนกฎของพระพระสงฆ์อะ
ใช่ใช่
โห ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดอีกนะหมี
นี่องค์นี้ก็เหมือนนะองค์เนี้ยเหมือนองค์ที่เป็นฮกลกซิ่วอะ
ใช่
ตรงนี้ลงช้าๆเป็นบันไดค่ะ ถ้าลงไวนี่สไลเดอร์
นะ
ต้องเก็บอุปกรณ์ก่อนค่ะ ไม่งั้นเราจะเป็นสไลเดอร์
จับเราทุกวันเลยครับ
อย่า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 จับ
นี่จับเราทุกวันเลย
อย่ามาว่าเรานะ เราเป็นแค่ลูกครึ่ง นี่ค่ะราวนี้นะคะ ราวเหล็กนะ
ตรงนี้มีเล็กจินตนาการไหม
ไม่มีเลยลงมา อย่าดื้อด้วยพี่หมีแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งลงมานะ จับไว้เอออย่าเพิ่งถ่ายแต่กิ้งลงมาเรา เออ ลงมาค่อย
กิ้งลงมาก็บอกเราจะได้หลบทัน
กิ้งหนูไม้หมีได้ทับเรา
อ่า
รู้สึกว่าวันนี้จะใส่ยูนิฟอร์มผิดทุกสิ่งอย่างในการเดิน เหมือนคนเดินป่า
หลังต้องมาผ้าใบ
เออ
แล้วก็เกงวอร์ม
ใช่ แล้วสโหแต่งตัวสวยมาจะไปคาเฟ่มาเอาอย่าง
เสื้อยืด
แล้วก็ไม่รู้ว่าในถ้ำร้อนด้วยสินึกว่าหนาว
อ๋อ มีแค่นี้เหรอ
ใช่
ขังคาว
ค้างคาวพี่ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ
อันนี้เป็นค้างคาวแม่ไก่ป่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้มีแม่ไก่ครับ อันนี้ค้างคาวรวมกันเป็นค้างคาวแม่ไก่
เออ
ข้างในมีอะไร
โหอย่างนี้เหมือนขุนน้ำนางนอนที่แบบ
ใช่ค่ะลักษณะเดียวกันแต่ที่นี่คือน้ำไหลออกถ้ำทางนู้นมันน้ำไหลเข้าถ้ำมันอันตรายค่ะ
อ๋อ
อืม ขี้ค้างคาวเอ๋ระวัง
จิ้งหรีด ไม่ใช่จิ้งหรีดแต่ตัวอะไรอะ
จิ้งหรีด
เอ๋นี่ขี้ค้างคาวเรามันหย่อนใส่นี่เราพื้นอ่ะ
ไหน วิ
นี่ค้างคาวอยู่ข้างบน
โอ้โห เต็มหัวเลย
ค้างคาวอยู่ข้างบน
หนา
เฮ้ยเฮ้ยเอียงซ้ายมีวาสนา
นี่เอียงซ้ายประตูสอง
ถ้าเอียงขวาหัวแตก
เอียงซ้ายมีวาสนาโอ้ยมีเอียงซ้ายๆเลยนะ
เอียงซ้ายนะครับมีบุญนี่คนมีบุญต้องเอียงซ้ายครับ
โอ้เอียงเยอะๆ ตรงนี้ ตรงนี้อากาศเริ่มถอดเทแล้ว
อันนี้คุณคุณไปเองได้นะคะเพราะไกด์จะหมดหน้าที่ทำ
อ่ะเอ๊ะ
อ๋อ ตรงนี้เหรอ
ค่ะ
เอ๊ะไอ้เพี่ยว
เพราะตรงนี้จะมีไฟตลอดค่ะ
ฮะ
สองร้อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโชคดีครับ
โชคดีค่ะ ไปสุดถ้ำก็ย้อนกลับค่ะ
ครับ นี่เป็นโถงใหญ่มาก สามารถเดินได้เลยครับ
จุดนี้ก็เป็น
องค์ปฐมพระพุทธเจ้า หลวงปู่โต หลวงพ่อนี่มีนางนอนอยู่นะครับ ไม่รู้เป็นนางอะไรนางตะเคียนวะองค์ปฐมพระพุทธเจ้าเหมือนเดิมครับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา แล้ว
สวัสดีเราสามารถเดินเข้ามาเองได้ โดยไม่ต้องมีไกด์นะคะ ศิลปะจากธรรมชาติ หินงอกหินย้อยช่างสวยเหลือเกินถ้ำเชียงดาวใหญ่กว่าที่เราคิด
อืมลึกมากครับ
เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระตรงนี้หน่อย
นี่นี่สุดทางแล้วเหรอ
สุดทางแล้วครับ ตรงนี้สามารถนั่งพักได้
นี่ข้างบนขึ้นไป เอ๋ข้างบนขึ้นวัดพระนอนไงที่เขาบอก สุดทางเป็นวัดพระนอน นี่ครับ วัดพระนอน
ทุกคนคะที่นี่สวยแบบอลังการงานสร้างมาก ๆ อย่าลืมตามเจ๊เอกกับเฮียหมีมาเที่ยวที่วัดถ้ำเชียงดาวนะคะ อย่าลืมมานะคะ รับรองว่าสวยมากค่ะ。